ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามีเฟรนลี่
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือวัดสัตหีบครับ ในอดีตวัดนี้เคยมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นก็คือหลวงพ่ออีพุทธสโร ซึ่งท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ วัตถุมงคลของท่านล้วนได้รับความนิยมศรัทธาเป็นอย่างมากในหมู่บรรดานักสะสมพระเครื่องทั่วฟ้าเมืองไทย โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกของท่าน ที่ออกในงานหล่อพระพุทธรูปเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ว่ากันว่ามีมูลค่าถึงหลักล้านกันเลยนะครับ และแม้ว่าหลวงพ่ออีจะมรณภาพไปนานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตาม แต่วัดสัตหีบในปัจจุบันก็ยังมีผู้คนเดินทางไปกราบนมัสการรูปหล่อหลวงพ่ออี ในวิหารวัดสัตหีบอยู่เป็นประจำไม่ขาดสาย และนอกจากนี้ทางวัดก็ได้เริ่มปรับปรุงให้มีอารยสถาปัตย์เช่นมีลิฟต์ให้ผู้ที่ใช้รถเข็นสามารถขึ้นไปยังศาลาการเปรียญได้ และมีห้องน้ำ friendly design สำหรับผู้สูงวัยและมนุษย์ล้อ ที่แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามทีนะครับ แต่ทางวัดก็ยืนยันว่าจะดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้วัดหลวงพ่ออีแห่งนี้สามารถรองรับญาติโยม และนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นให้ได้รับความสะดวกมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
หลวงพ่ออีนามสกุลเดิมว่าทองขำเมื่ออุปสมบทแล้วได้รับฉายาว่าพุทธสโลหลวงพ่ออีได้สร้างวัดสัตหีบขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ในสมัยนั้นก็เกิดสงคราม มหาเอเชียบูรพา ก็มาพึ่งบารมีหลวงพ่ออี ก็ได้ปัดเป่าระเบิดให้ไปตกในทะเล เป็นเกจิอาจารย์ที่ประชาชนนับถือศรัทธา คือมีความรู้มีความสามารถในด้านคาถาอาคม และการรักษาด้วยยาสมุนไพรในอดีต เรื่องของอารยสถาปัตย์ทางวัดก็ได้สร้างที่จอดรถคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ แล้วก็ลิฟต์ที่อยู่บนศาลาการประเรียนอารยสถาปัตย์คือการออกแบบเท่าเทียมกันใช้ประโยชน์ใช้สอยด้วยกันอย่างเงี้ยนะต้องการที่พึ่งทางใจเราก็ให้ความสะดวกสบาย
อารยสถาปัตย์ก็คือการออกแบบเพื่อทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการเพื่อให้ได้เข้าถึงเท่าเทียมกัน เราก็เริ่มจากที่วัดเป็นที่แรก เพราะวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชน ก็เริ่มจากทุนตัวเอง ทาสีตีเส้นที่จอดรถของคนพิการทำในเรื่องของทางลาดทางเข้าห้องน้ำนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ให้คนพิการหรือ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ทุกอย่างในพื้นที่เนี่ยกำลังปรับปรุงเข้าสู่ระบบท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลแต่มันอยู่ใกล้สนามบินใกล้เรือ เรากำลังมาประสานไม่ว่าที่จอดรถสิ่งอำนวยความสะดวกห้าอย่างนั่นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับขึ้นแอร์เอเชียมาก็ได้มาลงที่ที่อู่ตะเภานะครับเราลองมาเที่ยวสัตหีบนะครับ
ครับจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับก็ได้มีอัตราจ้างมาตรา สามสิบห้า จาก แอร์เชีย เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ก็ทำงานมาประมาณปีเศษแล้วครับก็ได้สำรวจแล้วก็ลงพื้นที่มีการผลักดันหน่วยงานราชการสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นต้องขอขอบคุณ แอร์เชีย เอ็กซ์ นะครับที่ให้การสนับสนุนมาตรา สามสิบห้า นะครับให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ธุรกิจร้านกาแฟสู้อย่างไรและจะอยู่รอดได้อย่างไรในยุคโควิดที่ทำให้เศรษฐกิจทรุดหนักมากขนาดนี้ไปคุยกับเจ้าของร้านกาแฟวัยเก๋าครับย่านถนนศรีนครินทร์ในกรุงเทพมหานครครับ
รับตรงๆเลยครับ เราเปิดวันที่ เก้า มีนาคมโควิดมา ยี่สิบ กว่า เปิดแล้วเจอโควิดเลยครับผลกระทบก็คือว่าแทนที่กำลังจะมีลูกค้าเยอะๆ ก็กลายเป็นว่าค่อยๆมี แล้วก็ช้าในการที่จะว่าลูกค้ารับรู้ให้กลับบ้านบ้าง ก็นั่งในทานในร้านบ้างไม่ได้ ถ้าเรามองเรื่องโอกาสนะครับว่าเราสามารถมาพัฒนาตัวระบบตัวสินค้าบริการเราได้ เราก็มาทบทวนว่าทำอย่างไรว่าเราจะให้ดี แล้วมองตลาดไปอนาคต เพราะยังไง มันก็ต้องเดินหน้า มาทบทวนพัฒนาสินค้าให้ดี แล้วเราจะอยู่กับมันได้ เราต้องช่วยตัวเอง เราจะหวังพึ่งผู้นำทั้งหลาย โดยเราว่าให้มาแล้วเราตลาดมันดีแล้วค่อยไป ทุกคนที่มีความก้าวหน้าในธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเขาประสบปัญหาที่หนักมาก่อนทั้งนั้น อันนี้ถือว่าเป็นการฝึก ถ้าฝ่าด่านนี้ได้ก็แสดงว่าอนาคตเรารุ่ง
แม่นาทีนี้ทุกคนก็ต้องกัดฟันสู้สถานเดียวนะครับเพื่อให้ผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับและอย่าลืมไปฉีดวัคซีนเพื่อเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้โดยเร็วนะครับเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยตลอดจนเศรษฐกิจที่จะได้เดินหน้าต่อไปได้นะครับอย่าลืมเตรียมพร้อมไปฉีดวัคซีนกันนะครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.